สมิงเทือกเขาบูโด ตอนที่สี่ ผู้สูญหายที่กลับมา สะกดดากาอีกครั้ง เจ้านายลุกไหวหรือเปล่าเจ็บตรงไหนมากไหมว้าเปรตจริง การตะโกนถามและนั่นทำให้สมาธิที่เพ่งอยู่กับการพยายามต่อต้านพลทหารซึ่งตายไปแล้วตรงหน้าเสียจริตไป กรงเล็บที่ไม่น่าเป็นของมนุษย์ได้จิกเข้ากลางอกและหมายกระชากเปิดเนื้อหนังให้ฉีกเลือดสาดทว่ามันไม่ได้ผล การมีดีเกินกว่า ที่จะเสียท่าให้กับปีศาจร้ายแต่ไร้ประสบการณ์นี้ เขาปัดแขนมันออกยกเท้าขึ้นยันสุดแรง และมันแรงจนจ่าทรงยศยังตกใจ ร่างปีศาจพลทหารกระเด็นไปไกลหลายเมตรนั่นยังไม่เท่ากับที่ชายหนุ่มผู้นี้ยังอุตส่าห์พุ่งเข้ามาสอดแขนประคองให้ลุกขึ้นพร้อมเตือนสติ อย่าเหวอเจ้านายอย่าเหวออะไรก็ตามที่โผล่มาหลังจากนี้ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักมันไม่ใช่คนแล้วก็นะดูหน้าหลังซ้ายขวาบนล่างให้ดีเพราะพวกมันจะโผล่มาจากตรงไหนก็ได้ เปลี่ยงจังหวะเดียวกันนั้น การตวัดปืนขึ้นระเบิดศีรษะพลทหารปีศาจจนไม่เหลือชิ้นดี การกระทำของเขาโหดร้ายไร้เยื่อใยอย่างสิ้นเชิง อีกไกลไหม นั่นคือคำถามจากจ่าทรงยศเท่าที่เปล่งออกมาได้ ความชราแม้จะยังไม่มากแต่ก็หนักหน่วงเอาการ เล่นเอาจ่าทรงยศตั้งตัวไม่ไหวหายใจไม่ทัน ไม่เท่าไรการว่าอีกอึดใจเดียวทนหน่อยนะเจ้านายไปเร็วเผื่อฝั่งโน้นต้องการความช่วยเหลือเผื่อโดนหนักกว่าเราแล้วก็นะผมมีอะไรอยากบอกเจ้านายเอาไว้หน่อยมันเป็นเรื่องสำคัญขอให้เจ้านายจำเอาไว้ให้ขึ้นใจทีเดียว ได้ว่ามาเลย จ่าทรงยศรับคำ การบอกข้อมูลสำคัญที่พ่อเฒ่าสนั่นสั่งความเอาไว้โดยย่อแต่ชัดถ้อยชัดคำเข้าใจง่ายถามย้ำกับอดีตจ่าทหารหลังถ่ายทอดทุกอย่างครบจบว่าเข้าใจตรงกันหรือเปล่า เมื่ออีกฝ่ายพยักหน้าการพลันถอนใจยิ้มมุมปาก ดีปากด้วยก็แล้วกันเมื่อถึงเวลาไปไปกันเถอะ ว่าแล้วการเร่งฝีเท้าขึ้นเขาซึ่งเป็นการกินแรงขั้นสุดก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ตัวจ่าทรงยศกังวลหนักถึงขั้นวิตกจริตทว่าตลอดเส้นทางที่เหลือไม่มีเหตุการณ์อะไรน่าตื่นเต้นขึ้นอีก เว้นก็แต่ตอนที่ทั้งคู่โผล่กลับไปที่ฐานและต่างฝ่ายต่างตะเบงเสียงใส่กันเพราะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ ต้องใช้เวลาพักใหญ่กว่าจะอธิบายทุกอย่างได้ และเมื่อต่างฝ่ายต่างแลกข้อมูล ความฉงนและข้อสันนิษฐานทั้งหลายก็ได้รับการคลี่คลาย ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่พ่อเฒ่าสนั่นและก้านคาดเดาไว้ เจ้าปีศาจนามดากาฮาริเมา เปลี่ยนเหยื่อที่ร่างกายไม่ถูกขย่ำจนเละเทะเป็นทหารตายอานัตจริงๆ เอาละ ถ้าเจอแบบนี้ก็ต้องวางแผนกันใหม่ แต่อย่าหาว่างนว่างี้เลยนะเจ้านาย เราไม่มีแผนตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่หรือ การขัดคอขึ้นเล่นเอาจ่าทรงยศหันขวับกลับไปทำตาเขียวใส่ แสบสวงยิ่งนัก คิดในใจ นี่กูพูดอะไรออกไป ถูกแล้ว มันไม่มีแผนตั้งแต่ไอ้ปีศาจนั่นโจมตีทั้งกลุ่มผู้ร้าย และทีมของผู้กองอำนวยผู้สาบสูญ เงียบปากไว้เถอะนะเจ้าการ เอ็งนี่มันผีจ่อปากจริงๆ นั่นละการจึงเงียบปากได้ เมื่อถูกพ่อเฒ่าสนั่นเอ็ดเอา แผนที่จะคิดได้ก็เป็นเพียงแผนง่ายๆคือ ตามหาตัวผู้สูญหายก่อน นั่นคือผู้กองอำนวยและบังลา ซึ่งฝ่ายหลังนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยสำหรับการและพ่อเฒ่าสนั่นอยู่ ทว่าทั้งคู่เลือกจะปิดปากเงียบไม่กระโตกกระตาก ไม่ใช่ไม่เคยเอ่ยถึงเรื่องนี้ แต่ด้วยความที่บังลาค่อนข้างเป็นคนน่าเชื่อถือ ดังนั้นมากกว่าครึ่งในกลุ่มชาวบ้านอาสาครั้งนี้ และอีกหลายสิบหัวในบ้านบาเจาะ ต่างก็มั่นใจว่าบังลาบริสุทธิ์ ส่วนทางด้านของหมอหนุ่มจากเมืองกรุง ที่ถูกระบุว่ากลายเป็นภาชนะให้เจ้าสมิงดากาฮาริเมาใช้ร่างนั้น ลึกๆแล้วจ่าทรงยศกลับคิดว่าไม่ใช่ เขาเพียงอยู่ที่ไหนสักที่ อาจถูกกักขังในสภาพอิดโรย ไม่ก็เหลือเพียงกระดูกขาวโพลนไปแล้วเท่านั้น ทว่าถึงอย่างไรก็ต้องพาคนเจ็บกลับไปรักษาที่ตัวหมู่บ้านก่อน นั่นคือสิ่งที่จ่าทรงยศเป็นห่วงที่สุด ทุกคนเห็นด้วยทั้งทหารและชาวบ้าน และจากประสบการณ์ที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆ การอดทนรอให้เห็นแสงตะวันแล้วค่อยเดินทาง เป็นทางเลือกที่ดีที่สุด จ่าทรงยศย้ำชัดหนักแน่น อีกไม่ถึงชั่วโมงแล้ว อดทนกันหน่อยนะ จ่าทรงยศหันไปปลอบใจบรรดาผู้บาดเจ็บทั้งสาหัสและไม่สาหัส ด้วยรอยยิ้ม ซึ่งปกปิดความกังวลอันแท้จริง อีกครึ่งชั่วโมง ตะวันจะขึ้นที่หมายถึงคือหกโมงเช้า ซึ่งความจริงแล้ว เวลานี้ควรเห็นแสงเรื่อเรืองแล้ว ทว่าทั่วอาณาบริเวณยังคงมืดมิดสนิทดำ ที่สำคัญไปกว่านั้น ไก่เถื่อนไม่ขันให้ได้ยินเลย ไม่ว่าจะไกลไกล ไก่ป่าไก่เถื่อนเป็นสัตว์ที่ตื่นไวตีสามตีสี่เป็นตีปีกขันรับกันทึดทึดทว่านี่เงียบกริบ เงียบจนน่าใจหายเงียบและอึดอัดจนหลายครั้งความคิดสัปดนในหัวสั่งให้จ่าทรงยศกระตุก เอ็ม หกแปดหก ออกจากซองหนังข้างเอวกดเข้าขมับขวาแล้วเหนี่ยวไกเสียจะได้สิ้นทรมาน แต่ก็ได้การช่วยเตือนสติเอาไว้ดูแล้วอาการแบบนี้เห็นทีเจ้าหนุ่มนี่คงเผชิญมาบ่อยจนชินแล้วกระมังจึงไม่อีนังขังขอบเลยจนนิดเดียว และอีกอย่างที่ทำให้จ่าทรงยศเลือกเชื่อทุกคำที่ก้านบอกเชื่อในทุกสิ่งที่ก้านทำคือการที่ชายหนุ่มจากบ้านบาจอเองก็รู้ว่าความมืดมิดที่เผชิญกันอยู่นี้หาได้เกิดจากธรรมชาติบันดาลแต่เป็นเพราะอำนาจอย่างอื่นต่างหาก และทั้งคณะจะไม่มีทางออกไปจากฐานชั่วคราวแห่งนี้ได้จนกว่าจะจัดการกับตัวต้นตอให้มันจบเรื่อง เจ้านายมาตรงนี้ที พ่อเฒ่าสนั่นเรียกหาจ่าทรงยศด้วยความเคารพหลังจากพูดคุยบางอย่างกับก้านเป็นที่เรียบร้อยผู้ถูกเรียกผุดลุกจากที่นั่งทว่ายังไม่วายหันไปบอกแก่พลบรรจง ซึ่งจ่าทรงยศคิดว่าเขาเชื่อใจได้กว่านายทหารหลายคนในที่นั้นว่า พยายามอย่าละสายตาจากความมืดรอบกายอย่าไว้ใจใครหรืออะไรก็ตามที่เข้ามาเพราะสิ่งที่เห็นใช่จะเป็นจริงเสมอไป หมายความว่ายังไงครับจ่าก็หมายความตามนั่นละฉันเจอมาแล้วฉะนั้นหากเจอใครในหมู่คนที่เราตามหาโผล่หน้าเข้ามาทำยังไงก็ได้เพื่อยืนยันตัวตนว่านั่นตัวจริงไม่ใช่อย่างอื่นแปลงมา เจ้านาย พ่อเฒ่าสนั่นเรียกซ้ำน้ำเสียงเร่งเร้าหนักกว่าเดิม จ่าทรงยศหันไปพยักหน้าบอกว่าเข้าใจแล้วขอเวลาเดี๋ยวเดียวเท่านั้นจริงๆจำเอาไว้ให้ดีนะบรรจงอย่าเชื่อในสิ่งที่เห็นในทันทีหาทางพิสูจน์ก่อน ครับจ่า พลบรรจงตอบรับ และพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่อดีตจ่าทหารต้องการจะสื่อคงหมายถึงสมิงร้ายตามคำบอกเล่าของพรานยิ่ง อาจแปลงตัวเข้ามาทำร้าย หากเป็นแต่ก่อนพลบรรจงก็คงคิดว่านี่เป็นเรื่องบ้าไปแล้วและจ่าทรงยศเองก็จิตป่วยเช่นกัน แต่นี่หลังจากได้พบเจอเหตุการณ์หลายอย่างได้ฟังหลายเรื่องเล่าไม่เชื่อคงไม่ได้ เจ้านายดูนี่นะ นี่จะเป็นวิธีที่ทำให้เรื่องทุกอย่างจบ พ่อเฒ่าสนั่นบอกล้วงเอาของซึ่งทำให้ย่ามตุงออกมามันคือกล่องไม้เก่าๆที่ถูกสลักลายลงอักขระเอาไว้จนทั่ว อ๋อฉันรู้ จ่าทรงยศอ้าปากหมายจะบอกว่าตนรู้ว่ามันคืออะไรและต้องใช้อย่างไรทว่าพ่อเฒ่าบ้านบาเจาะยกมือปรามให้เงียบเสียก่อน พ่อเฒ่าจอมอาคมหรือโบโมแห่งบ้านบาเจาะบอกว่านี่คือกล่องไม้ที่เคยเป็นที่ใส่หัวใจและขังวิญญาณดากาฮาริเมาเอาไว้ แม้ยามนี้ซากหัวใจซึ่งแม้จะผ่านเวลามานานจนย่อยสลายกลายเป็นฝุ่นดินยังอยู่ด้านในแต่มันก็ยังใช้ได้อยู่ พ่อเฒ่าสนั่นบอกว่าการไปเจอมันซุกอยู่ในพุ่มไม้จุดที่บังลาเล่าให้ฟังนั่นเองเป็นสาเหตุว่าทำไมบังลาจึงเป็นผู้ต้องสงสัย ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะพ่อเฒ่า ด้วยเหตุผลแค่ว่าบังลาไม่พูดถึงกล่องไม้นี่แล้วเจ้าก้านมันไปเจอด้วยตัวเองถึงกับต้องเมาเอาว่าบังลาเป็นต้นเรื่องเชียวหรือ ไร้ความยุติธรรมกับบังลาไปหรือเปล่า มันมีมากกว่านั้นนะเจ้านาย ไอ้บังลามันบอกว่าคุณหมอเขาเอากล่องไปด้วยมันบอกว่ามันเห็นชัดเจนว่าในกล่องนั้นนะหัวใจของดากายังสดใหม่แล้วก็เต้นตุบๆอยู่ แต่ฉันน่ะไม่เชื่อฉันสั่งให้เจ้าการมันออกไปตามหากล่องเพราะสำคัญ บังลามันปิดบังที่ซ่อนเพราะหากฉันหรือใครที่เป็นโบโมเหมือนกันพบเข้าการสะกดจะเกิดขึ้นอีกครั้ง มันก็ยังน้อยไปที่จะเหมาเอาแบบนั้นนะพ่อเฒ่า จ่าทรงยศแย้งพยายามหาความเป็นธรรมให้ผู้ถูกกล่าวถึง เกิดพลาดขึ้นมามันจะกลายเป็นการกล่าวหาที่ร้ายกาจรุนแรงสำหรับคนคนหนึ่งทีเดียว อย่างที่ฉันบอกไปนั่นแหละเจ้านาย มันยังมีมากกว่านั้น วันนั้นเจ้าการไม่ได้พบแต่กลองแต่มันยังพบ ไม่จริงอย่าไปเชื่อคำไอ้หมอผีนั่นเจ้านายมันนั่นแหละสมิงตัวจริง แล้วอยู่ไม่อยู่ทั้งคู่ก็มีอันสะดุ้งโหยงเมื่อมีเสียงเหี้ยมเกรียมดุดันครึ่งโกรธตะโกนออกมาจากความมืดเบื้องหน้า ต่อมาเป็นร่างของบังลาเดินปัดเป๋พยุงผู้กองอำนวยซึ่งมีสภาพไม่ต่างจากเพิ่งผ่านสมรภูมิอันหนักหนาสาหัสมาหมาดๆจากที่เห็นสติสัมปชัญญะคงจวนดับเต็มทน มันนั่นแหละเจ้านายที่ร่วมมือกับสมิงดอกโตรมันนั่นละรับเอาอำนาจกว่าครึ่งหนึ่งของดากาไว้มันเป็นหมอผีมันต้องการพลังอำนาจ เสียงเอะอะของบังลายังผลให้คนอื่นๆที่กระจัดกระจายวางกำลังอยู่รอบฐานมารวมกันเป็นจุดเดียว การเองเมื่อเห็นบังลาปรากฏตัวก็ค่อยๆเร้นกายหายเข้าไปในความมืดด้วยอาการเงียบกริบจนไม่มีใครสังเกตเห็น ฝ่ายจ่าทรงยศได้แต่ละล้าละลังยังไม่มั่นใจว่าที่เห็นอยู่นั่นคือบังลาและผู้กองอำนวยตัวจริงหรือไม่ และบังลายังเป็นมนุษย์เดินดินหรือเป็นสมุนของเจ้าสมิงไปเสียแล้ว ดังนั้นสัญชาตญาณเร้าให้ตวัดปืนขึ้นเล็งตะเบงเสียงห้ามไม่ให้ทั้งสองเข้ามาใกล้มากกว่านี้ทำอะไรนะจ๊ะนั่นผู้กองนะครับ ยัง ยังแน่ใจไม่ได้นะบรรจง ฉันเคยบอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เห็นครั้งแรก พลบรรจงได้ได้ขบกรามแน่น พรานยิ่งก้าวออกมาจากเต็นท์บัญชาการพร้อมอาวุธในมือที่ตวัดขึ้นยิงยามใดก็ได้ กระสุนในรังเพลิงทุกนัดผ่านการปลุกเสกโดยพ่อเฒ่าสนั่นมาแล้วลงอาคมเอาไว้อย่างเข้มขลัง รอเวลาเพียงระเบิดมันใส่ปีศาจที่โผล่มาให้เห็นเท่านั้น คิดดูให้ดีสิเจ้านายถ้าฉันเป็นสมิงจริงจะแบกผู้กองอำนวยมาด้วยทำไม และจะปรากฏตัวออกมาตรงๆแบบนี้เพื่ออะไร สู้ลอบโจมตีอย่างที่พรานนั่นโดนไม่ง่ายกว่าหรือ เท่านั้นเองพลบรรจงเบิกตากว้างความนี้มีเพียงคนที่อยู่ในเต็นท์บัญชาการตอนสอบสวนพรานยิ่งเท่านั้นที่รู้แน่ละแม้แต่จ่าทรงยศเองก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนเช่นนั้นแล้วบังลารู้ได้อย่างไร นอกจากเจ้าตัวจะแอบฟังอยู่ข้างเต็นท์บัญชาการแล้วถ้าเป็นแบบนั้นจะทำไปเพื่ออะไร และอีกกรณีซึ่งดูจะเป็นไปได้มากที่สุดในยามนี้ บังลาตรงหน้าและผู้กองอำนวยคือสมิงอย่างที่อดีตจ่าทหารสงสัยจริงๆไว้เท่าความคิดปืนในมือของทั้งพลบรรจงและพรานยิ่งตวัดขึ้นประทับบาพร้อมกันก่อนจะลั่นไกลพรานยิ่งตะเบงเสียงบอกให้พลบรรจงละเว้นการสาดกระสุนใส่ผู้กองอำนวยให้เล็งไปที่บังลาก่อนเป็นอันดับแรก เสียงปืนแผดลั่นพร้อมกับที่ร่างของผู้กองอำนวยถูกทิ้งลงพื้นอย่างไร้เยื่อใย ทางด้านบังลากระโจนหนีหาตะกั่วที่พุ่งเข้าใส่ด้วยอาการคล่องแคล่ว แน่แล้วเป็นไปอย่างที่พ่อเฒ่าสนันบอกเป็นไปอย่างที่อดีตจ่าทหารว่าไว้ บุคคลตรงหน้าไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นอย่างอื่น อย่างอื่นที่อันตรายขั้นสุดสมิงร้ายนั่นเองเพียงแต่ว่าเห็นจะมีแต่บังลาเท่านั้นกระมังที่ถูกสิงสู่โดยวิญญาณร้าย ผู้กองอำนวยยังคงเป็นคนธรรมดามันเพียงแค่ลากเอามาเป็นเหยื่อล่อเท่านั้น พลบรรจงคิด ด้วยความเป็นห่วงในความปลอดภัยของผู้บังคับบัญชา พลบรรจงปรีเข้าไปหมายให้ความช่วยเหลือผู้กองอำนวยทว่าการกลับโผล่ออกมาจากความมืดพุ่งชนพลบรรจงเสียกระเด็นล้มหงายพร้อมกันนั้นปากกระบอกปืนพลันจ่อไปยังร่างของผู้กองที่นอนหายใจรวยรินอยู่กับพื้น ไอ้การนั่นมึงจะทำอะไร ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมๆกัน การเหนี่ยวไกหมายระเบิดศีรษะของผู้กองอำนวยแต่ผู้กองอำนวยกลับพลิกตัวหลบพร้อมกับตะปบขากระชากจนเสียศูนย์ล้มคว่ำวิดศีรษะกระจายได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปด เมื่อตั้งตัวได้ผู้กองอำนวยคำรามลั่นสองมือมีกรงเล็บงอกฟันฟางแหลมคมอวดให้เห็นว่าหน้าหวาดหวั่นพลันพลึง นี่มันเรื่องหาเหวอะไรกันวะ พลบรรจงคิด ไม่ต้องตีหน้าชะงนหรอกคุณทหาร จำเรื่องที่ฉันเล่าให้ฟังได้ไหม ผู้กองของพวกคุณทหารน่ะกลายเป็นพวกมันไปแล้วดูที่คอเขาสิ พรานยิ่งว่าขณะเดียวกันก็สาวกระโจมเล็งปากกระบอกปืนตามร่างที่เพ่นพ้นโจรทะยานไปตามกิ่งคอนตรงนั้นตรงนี้ของบังลา โดยไม่ทันได้มองว่าด้านล่างบรรดาทหารและชาวบ้านที่เคยเป็นศพนอนอยู่นอกที่พัก รวมถึงคนร้ายที่ตายโดยร่างกายยังสมบูรณ์พอควรกำลังบุกตะลุยเข้ามาพร้อมกางกรงเล็บขู่คำราม หากไม่ได้จ่าทรงยศช่วยยิงสกัดเอาไว้ หนึ่งถึงสองตัวคงกระโจนงับคอเข้าไปแล้ว พลบรรจงมองตามแล้วก็เข้าใจทุกอย่าง ด้วยบาดแผลฉกรรจ์ขนาดนั้น ผู้กองอำนวยย่อมไม่อาจมีชีวิตรอดได้ เนื้อหนังต้นคอฝั่งซ้ายถูกงัดกระชากหายไปเท่าฝ่ามือ ทุกคนยิงสกัดอย่าให้พวกมันบุกเข้ามาได้ จ่าทรงยศตะโกนออกคำสั่งทันทีนั่นเองเสียงปืนพลันละงมลั่นขึ้นอีกครั้ง บรรดาสมุนเจ้าปีศาจล้มลุกคลุกคลานจากคมกระสุน แล้วลุกขึ้นใหม่ ต่อเมื่อศีรษะถูกทำลายเสียหายนั่นละจึงเป็นจุดจบสยบนอนนิ่งและด้วยความร่วมมือกันของมนุษย์เหล่าปีศาจเริ่มลดจำนวนลงทีละตนสองตน บังลาซึ่งเวลานี้ซ่อนตัวอยู่ใต้ความดำมืดของขาคบโกรธจัดจนตาแดงกลำ การกลับมาเรืองอำนาจของตนถูกสกัดเอาไว้เสียแล้วเห็นที่หมากกระดานนี้ตนต้องลงไปเล่นเองทุกอย่าง บังลากระโจนพรวดลงมายืนจังก้าตรงหน้าทุกคนที่เหลือแน่ละว่าปืนทุกกระบอกย่อมสาดกระสุนใส่ชนิดไม่รอพ่อทว่ากลับไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่บังลาได้ อาจเป็นเพราะอำนาจแห่งดากาฮาริเมาที่ครอบคลุมครอบงำบังคับเอาไว้ทำให้เนื้อหนังแข็งแกร่งคงทนดุจเหล็กกล้าไปแล้วกระมัง บังลาค่อยๆกลายร่างเป็นครึ่งคนครึ่งเสือ ความสูงใหญ่และกำยำเพิ่มขึ้นจนน่ากลัว ทว่ารูปลักษณ์กลับไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดไว้ ร่างนั้นใหญ่กำยำจริงหากแต่หูไม่งอกยาวหน้าไม่ยื่นฟันไม่แหลมและไม่มีหางจะมีก็เพียงลวดลายเหลืองส้มคาดดำจางๆที่ปรากฏตามผิวหนัง และพละกำลังที่เพิ่มขึ้นมหาศาลเท่านั้นที่ยืนยันว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ เพราะมัวแต่ตื่นตะลึงพ่อเฒ่าสนันถูกหลังมือหวดเสียปลิวตามด้วยจ่าทรงยศที่แม้ครั้งแรกจะหลบได้วุดวิด แต่ความเร็วของมนุษย์กับปีศาจนั้นห่างชั้นกันไม่น้อยที่สุด อดีตจ่าทหารก็ตัวลอยคว้างเช่นเดียวกันและจ่าทรงยศก็เจ็บจุกเกินกว่าจะลุกขึ้นมาสู้ไหวเสียงที่ได้ยินหรือก็ก้องสะท้อนฟังไม่ได้ซับ คงทำได้เพียงนอนนิ่งๆหายใจเบาๆรอความตายเท่านั้น ฝ่ายก้านเองก็พยายามอย่างยิ่งที่จะหยุดยั้งบังลาปีศาจแต่แล้วเขาก็เป็นอีกคนที่ถูกปัดเสียกระเด็น เวลานี้เหลือเพียงพลบรรจงพรานยิ่งทหารและชาวบ้านจำนวนหนึ่งเท่านั้นและที่สำคัญ แต่ละคนเองก็ไม่มีใจจะสู้เสียแล้ว ทว่า จังหวะนั้นเอง หมอจะทำอะไรก็รีบทำเลย อยู่ไม่อยู่พรานยิ่งก็ตะโกนดังลั่นหมองั้นหรือหมอไหนใครแล้วที่ว่านั่นนะทำทำอะไร ต่อมาเสียงเหี้ยมเกรียมตะเบงจนน่ากลัว คอเจ้าของคงเป็นเอ็นก็ดังลั่นขึ้นจากความมืดอีกฝั่ง ดากาดากาจงสยบต่ออินตรายังนิงรัตเมาะตาริยกัตดายังอริราชไพรีเอ็งกะอุดากันจงสยบต่อเอ็งยังนิงรัตการา ดากาดากาดากาฮาริเมา ดากาดากาจงสยบต่ออินตรายังนิงรัตเมาะตาริยกัต ดายังอริราชไพรีเอ็งกะอุดากัน ฉับพลันนั้นบังลามีอันชะงักงันหันขวับชายผู้หนึ่งเนื้อตัวมอมแมมหนวดเครารุงรังจนยากจะจำแนกอายุได้อย่างชัดเจนโผล่ออกมาจากความมืดอีกคนพร้อมวัตถุที่แลดูคล้ายเป็นกระดาษหรือแผ่นหนังโบราณ ปากก็พล่ามคาถาหรือภาษาอะไรที่ใครในนั้นเองก็ฟังไม่ออกทุกประโยค บังลาพยายามพุ่งเข้าไปหาเพื่อยับยั้งแต่ก็กลับต้องถอยห่างสามสี่เก้าราวถูกดีด ยิ่งชายผู้นั้นเร่งวาจาเพิ่มความดังของเสียงในการว่าคาถาบังลายิ่งแสดงอาการเจ็บปวดรวดร้าวปานทรมานแทบขาดใจ ไม่มีใครเลยจะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น กระทั่งพ่อเฒ่าสนันชันกายลุกขึ้นแล้วปรีเข้าไปช่วยว่าพระคาถาเดียวกันอีกแรงนั้นยิ่งทวีความทรมานให้บังลาอย่างแสนสาหัสเข่าสองข้างทรุดลงกับพื้นร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด คนอื่นจะเห็นอย่างไรไม่ทราบทว่าจ่าทรงยศเห็นชัดเจนว่ามีพลังงานบางอย่างในตัวบังลาถูกดึงออกและพยายามจะกลับเข้าไปทว่า มันไม่เป็นไปได้โดยง่าย ยิ่งชายปริศนาผู้นั้นและพ่อเฒ่าสนันว่าพระคาถาพลังงานที่ว่ายิ่งหลุดออกมาจากร่างของบังลาและห่างออกทุกทีทุกที ในที่สุดก็หลุดออกมาทั้งร่างยืนจังก้าสง่างามโปร่งแสงอยู่ครู่แล้วจึงหายไปกลายเป็นควันจางๆลอยเข้าไปในกล่องซึ่งเปิดอ้าเอาไว้ ชายปริศนาปรีเข้ามาใช้แผ่นหนังหรือกระดาษในมือปิดทับพ่อเฒ่าสนั่นเร่งใช้ผ้าแพรแดงหรือผ้าคาดเอววัวชนห่อพันรัดมัดเอาไว้อย่างแน่นหนา บังลาฟุบลงกับพื้นแน่นิ่งและค่อยๆเหี่ยวแห้งเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ไม่ต้องสงสัยเขาตายแล้วและดูท่าจะตายมานานแล้วเสียด้วย นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ยให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นก่อนเถอะเจ้านายเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟัง การว่าแสงแดดยามเช้าเริ่มเปล่งประกายผ่านปุยเมฆทุกคนที่เหลือรอดจากเหตุการณ์เมื่อคืนที่ผ่านมายังอยู่ดี ส่วนที่ตายก็ตายไม่อาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้การเล่าให้ฟังว่าพรานยิ่งพบหมอสมภพเมื่อสามเดือนก่อนตัวหมอสมภพเองก็พยายามหนีสมิงร้ายซึ่งสิงสู่อยู่ในร่างของบังลาและตามไล่ล่าเพราะเขาถือแผ่นหนังที่จารึกคาถาสะกดเอาไว้ ทั้งคู่พบกันและเดินทางร่วมกันโดยที่หมอสมภพบอกแก่พรานยิ่งว่าให้เก็บเป็นความลับ ด้วยไม่ทราบว่าบังลาซึ่งถูกสิงสู่จะไปพูดอะไรไว้บ้างแล้ว เกิดตนโผล่หน้าไปให้คนบ้านบาเจาะเห็นเข้าแล้วเกิดเข้าใจผิดอาจเกิดอันตรายและตนมีหน้าที่ต้องสะกดสมิงร้ายดากาฮาริเมาเอาไว้ดังเดิม จ่าทรงยศถามด้วยความสงสัยว่า ตกลงเรื่องราวในวันที่หมอสมภพและบังลาขึ้นเขามันคืออย่างไรกัน หมอหนุ่มซึ่งเวลานี้หนวดเคราและความซอมซ่อยังผลให้ดูแก่กว่าอายุจริงเป็นสิบปีเล่าว่า วันนั้น ตนได้ยินเสียงเรียกให้ช่วยเป็นเสียงของผู้ชายห้าวหาญดุดัน ตนและบังลาเดินตามเสียงนั้นไป กระทั่งพบชายหนุ่มรูปร่างกำยำยืนอยู่บนจอมปลวกขนาดใหญ่เพียงแค่มองปราดเดียวก็รู้ว่านั่นไม่ใช่มนุษย์เพราะร่างที่ว่านั้นโปร่งแสง และชายหนุ่มกำยำนั้นยังแนะนำตัวอีกว่าตนคือดากาฮาริเมานักรบผู้ทรงพลังอำนาจและถูกสะกดเอาไว้ใต้จอมปลวกนี้หากใครปลดปล่อยจะมอบพลังอำนาจและสมบัติมหาศาลให้ แน่ละ เรื่องเล่าเกี่ยวกับนักรบหนุ่มหมอสมภพก็เคยศึกษา เคยฟังจากผู้เฒ่าในหมู่บ้านอยู่บ้าง คิดในใจอะไรที่ถูกสะกดไว้นั่นย่อมหมายความว่าก่อนหน้านั้นต้องเกิดเรื่องร้ายขึ้นมาก่อน ฉะนั้นตนจึงไม่คิดจะทำตามหากแต่บังลาไม่ทราบไปทำอีท่าไหนถูกครอบงำและทำร้ายตนจนสลบ ฟื้นมาก็เห็นบังลาเปิดกล่องนั่นเสียแล้ว และวิญญาณของดากาฮาริเมาก็พุ่งเข้าสิงบังลา ไม่ทราบอะไรทำให้ตนมั่นใจจึงพุ่งเข้าไปฉวยเอาแผ่นหนังจารึกคาถามาไว้กับตัว และหลบหนีการตำล่าตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา กระทั่งได้พบพรานยิ่งได้ฟังเรื่องราวความเลวร้ายที่อุบัติขึ้น ตนจึงขอตามมาด้วยเพราะคิดว่าสามารถจัดการได้ เหตุผลนั่นหรือคืนหนึ่งตนเองได้ฝันไปฝันว่าเจ้าผู้ครองนครแดนใต้หลายท่านหลายองค์นำความมาบอกว่าสิ่งที่ตนเองมีอยู่และจิตใจที่กล้าหาญนั่นแหละจะช่วยกอบกู้สถานการณ์ที่เลวร้ายให้กลับกลายเป็นดีได้นั่นเองจึงนำมาซึ่งการร่ายคาถาในครั้งนี้ ตัวก้านรู้เรื่องนี้ก่อนหน้าทุกคนไม่นาน พ่อเฒ่าสนันซึ่งพรานยิ่งไว้ใจบอกทุกอย่างให้ฟังรวมถึงที่ซ่อนของหมอสมภพซึ่งลงอาคมเข้มขลังปิดบังอำพรางเอาไว้เพื่อรอเวลาให้บังลาโผล่มา และเมื่อบังลาและผู้กองอำนวยโผล่มาดังคาดก้านจึงลอบออกจากฐานตรงไปหาหมอสมภพซึ่งหลบอยู่ไม่ไกล และอีกสาเหตุหนึ่งที่ก้านมั่นใจว่าผู้กองอำนวยตายแล้ว จนกล้าหันปืนใส่ไม้ระเบิดหัวให้ตายรอบสองไม่ใช่เพราะหมอสมภพบอกอีกเช่นกันในจังหวะที่ซ่อนตัวอยู่หมอสมภพเห็นเต็มตาว่าสมิงบังลาขบคอผู้กองอำนวยจนตายคาปากนั่นเองก้านจึงกล้าหันปากกระบอกปืนใส่ตามที่เห็น มันยากนักสำหรับจ่าทรงยศที่จะทำความเข้าใจในรายละเอียดทั้งหมดที่ประดังเข้ามาดังน้ำป่าหลากทว่าสิ่งที่จริงแท้แน่นอนคือ ยามนี้ทุกอย่างจบลงแล้วเขาและคนอื่นๆเพียงนำความนี้กลับไปรายงานต่อผู้บังคับบัญชาแสดงความเสียใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียและปฏิบัติหน้าที่ต่อไปอย่างที่เป็นมา อย่างว่าป่าไม่ว่าที่ไหนย่อมเต็มไปด้วยอาถรรพ์เสมอ ครั้งนี้ได้พบและรอดมาได้ครั้งหน้าอาจจะมีอีกใครเล่าจะรู้ เพราะเทือกเขาบูโดเป็นเทือกเขาใหญ่ซ่อนความเร้นลับน่าอัศจรรย์เอาไว้มากมายไม่แน่สมิงดากาฮาริเมานี้อาจเป็นเพียงเรื่องหนึ่งในบันทึกแห่งความทรงจำก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งซึ่งถือเป็นความโชคดีหมอสมภพหมอหนุ่มที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสมิงร้ายและสูญหายไปหลายเดือนเขายังกลับมาและจัดการสะกดดากาฮาริเมา วิญญาณนักรบผู้ร้ายกาจให้กลับไปอยู่ในยังที่อันสมควรได้อีกครั้งมิเช่นนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าพวกตนจะเป็นเช่นไร จ่าทรงยศคิดถอนใจยาวร้องขอยาเส้นใบจากกับการในยามนี้คงเหมาะที่สุดแล้วสำหรับการสูดควันเข้าปอดและพ่นมันออกมาพร้อมเรื่องราวความวุ่นวายในหนึ่งคืนที่ผ่านมาให้หมดไปจากสมองอย่างน้อยแค่ชั่วคราวก็ยังดี ก็จบไปแล้วนะครับ ขอได้รับความขอบคุณจากอุทัยทิพย์ channel อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ก่อนจากกันขอให้ทุกท่านพบแต่ความดี มีแต่ความสุขตลอดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ